ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสะโบด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดลพบุรี ขอนำเสนอ บทบาทหน้าที่ภารกิจ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสะโบด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสะโบด ตั้งอยู่ที่ แปดสิบห้าทับหนึ่ง หมู่ สอง ตำบลสะโบด อำเภอสะโบด จังหวัดลพบุรี โดยมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน ห้า ตำบล หนึ่ง ตำบลสะโบด สอง ตำบลมหาโพธิ์ สาม ตำบลทุ่งท่าช้าง สี่ ตำบลห้วยใหญ่ และ ห้า ตำบลนิยมชัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสะโบด มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน สิบ คน โดยมีนางวารุณีเผือกจันทึก ผู้อำนวยการสสกรอำเภอลำสนธิ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสสกรอำเภอสะโบด เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสะโบด ดำเนินการจัดการศึกษาให้กับผู้ขาดโอกาสทางการศึกษา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายในพื้นที่อำเภอสะโบด โดยดำเนินการจัดการศึกษาเป็น สาม รูปแบบดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสะโบด จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อมุ่งให้นักศึกษาสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการดำรงชีวิต ประกอบอาชีพ และการศึกษาต่อได้อย่างมีคุณภาพ โดยเนื้อหาและหลักสูตรจะมีความเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของบุคคลในแต่ละกลุ่ม สอง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสะโบด ดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ในรูปแบบการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และการศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนมีทักษะในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสะโบด จัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับกลุ่มเป้าหมายประชาชนในพื้นที่อำเภอสะโบด ในรูปแบบกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดชาญฉลาด กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การเข้าใช้บริการของนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอสะโบด อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายทั้งนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่อำเภอสะโบด สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต รวมถึงกิจกรรมสันทนาการ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดทั้งร่างกายและจิตใจ ให้กับกลุ่มเป้าหมายของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม
ถ้ามือผมไปแตะที่ใครเข้านะครับ คนนั้นคือหมาป่า โอเคไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสอง โยกมือไว้ซ้ายเพื่อเชียงให้บอกเสียงสาวอีสาน
ห้าหกเจ็ดยกสูงยกขาไปเลย หมาป่าก็ลงได้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด